แนะนำปัตตาเลี่ยนขึ้นทรงเสียงเงียบแรงนะ M3 โฉมใหม่ล่าสุดจับได้ถนัดมือนะคะ เบามือมากๆใช้งานได้ดีนะคะ มีเว้ามีโค้งให้เรานะ ตัวนี้จะเป็นสีแดงตัดกับสีดำแบบนี้สวยงามมากมาพร้อมร่มเขาอยู่ที่ 8,800 รอบ แบตของเขามาให้ถึง 4,500 มิลลิแอมตัวนี้ใช้งานได้ถึง 6 ชั่วโมงเลยนะ การปรับได้สุดค่ะทุกคนนะ ปรับขึ้นปรับลงได้สุดนะ เวลาปรับก็จะมีตัวล็อกให้เรานะคะนี่นะ ตัวนี้ฟันบางๆแบบนี้นะคะ ฟันร่องแบบนี้บางๆแบบนี้เป็นฟัน M3 Pro เป็นฟัน DLC นะคะทุกคนนะ สีดำแบบนี้เอาไว้ขึ้นทรงเปิดทรง เอาไว้เชื่อมเฟดไล่เฟดได้เลยนะ เสียงแรงอึดมากๆเลยนะคะ ทุกคนนะ ตัดผมหนาผมบางเอาอยู่นะคะ ทุกคนนะตัวนี้จับได้ถนัดมือมาพร้อมกับตัวแท่งชาร์จให้นะ M3 Pro แบบนี้สวยงามมากๆ ฟันรองเขาเป็นฟันรองแบบเป็นกิฟนะเวลาที่ใช้งานกับฟันปัตตาเลี่ยนนะคะ เขาก็จะล็อกนะคะ ตัวนี้ก็จะไม่หลุดง่ายนะคะ ฟันรองแบบพรีเมียมเป็นกิฟแบบนี้นะคะ มีฟันรอง 0.5 1.5 นะคะ A B นะคะ และก็มีเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 เบอร์ 5 เบอร์ 6 นะ ฟันรองเขามีความพรีเมียมเป็นกิฟแบบนี้ใช้งานได้ดีมากนะคะ เอาไว้ล็อกกับปัตตาเลี่ยนของเรา เวลาที่ขึ้นทรงก็จะไม่หลุดง่ายนะคะ ใช้งานได้ดีมากนะคะ และก็มีนะคะแปรงเฟดอย่างดีให้ด้วยนะคะ แปรงเฟด1อันนะคะในเซตนะคะ แล้วก็มีสายชาร์จแบบยาวมากนะคะ ตัวนี้นะสายชาร์จใช้งานได้ดีนะคะ ปลอดภัยแน่นอนนะคะ ใครที่อยากจะชาร์จแบบตัวแท่งชาร์จ ก็สามารถที่จะใส่กับแท่งชาร์จแล้วชาร์จได้เลยนะคะ หรือถ้าใครที่อยากจะชาร์จแบบเป็นสายชาร์จโดยตรงก็สามารถที่จะใช้สายชาร์จตัวนี้ชาร์จได้เลยนะ เซตนี้ช่างมีนาแนะนำเลยนะ คุ้มประหยัดนะคะ คุณภาพดีแน่นอนใช้งานยาวๆเลยนะ ใครที่กำลังจะเปิดร้าน ใครที่กำลังจะเรียน ใครที่ตัดเองที่บ้าน ตัดให้ลูกสามีที่บ้าน แนะนำตัวนี้ไปเลยนะคะ ใช้งานได้ดีมากนะ ตัวนี้มาพร้อมกับแท่งชาร์จให้พร้อมใช้งานสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะเซตนี้นะคะ ทักไลน์หรือแอดเพจเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ